สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์คอลัมน์ หนึ่งความคิดสุรวิทย์วีรวรรณมานำเสนอครับ แนวคิดอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ อนาคตที่ท้าทายระบอบของรัฐ ถ้าถามว่า ทำไมการเคลื่อนไหวบนท้องถนนของคนรุ่นใหม่จึงเงียบหายไป คำตอบก็น่าจะเป็นเพราะส่วนใหญ่ถูกดำเนินคดีด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แม้ในปัจจุบันศาลจะพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรมมีหลายคดีที่ศาลยกฟ้อง มีคดีที่รอลงอาญาแค่คดีของตัวหลักๆถ้าหากเราได้ฟังได้รู้ข้อกล่าวหาที่พวกเขาโดนดำเนินคดีแล้วต้องบอกว่ารอดยาก เพราะส่วนใหญ่ที่ออกมาบนท้องถนนและกระแสกำลังเชี่ยวกรากพวกเขาล้วนแล้วแต่กล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงหยาบคายและเป็นเท็จ จนยากที่จะต่อสู้ให้รอดพ้นจากความผิดได้ ตอนนี้ ทางเดียวที่พวกเขาคาดหวังก็คือการได้รับนิรโทษกรรมที่พรรคก้าวไกลกำลังพยายามอยู่แต่เป็นไปได้ยาก เพราะเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย หากนิรโทษกรรมแล้วพ่วงคดีหนึ่งหนึ่งสองมาด้วย แต่ถามว่าการต่อสู้เพื่อเรียกร้องไปสู่เป้าหมายอุดมการณ์ของพวกเขาสิ้นสุดลงหรือไม่ ก็คงต้องบอกว่าไม่ แล้วพวกเขายังเชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเป็นฝ่ายชนะด้วยปัจจัยสำคัญคือกาลเวลา แม้จะถูกดำเนินคดีด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วถูกจองจำก็ไม่ทำให้พวกเขาสิ้นหวัง แน่นอนว่าเวลาอยู่ข้างพวกเขา ถ้าอีกฝ่ายไม่ตั้งรับปรับตัวและสร้างแนวร่วมของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในคนรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นมาไม่ได้ ก็จะถูกความคิดที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมรูปแบบและระบบของรัฐ ที่ปลุกปั่นโดยพรรคก้าวไกลครอบงำไปเสียหมด เมื่อไม่กี่วันมานี้ ก็มีความพยายามปลุกผีปรีดีขึ้นมาหลอกหลอนสังคมไทย คนกลุ่มหนึ่ง ต้องการให้จดหมายปรีดีที่คิดว่ามีอยู่จริง ส่งผลสะเทือนต่อสังคมส่งผลกระทบต่อสถาบันกษัตริย์ เพราะพวกเขาไม่ยอมรับการดำรงอยู่ของสถาบันกษัตริย์และต้องลดทอนบทบาทและสถานะลงมา หวังจะใช้ปรีดีเป็นเครื่องมือในการบั่นทอน พวกเขาต้องการให้สังคมไทยปั่นป่วนเพราะรู้ว่า ถ้าสิ่งที่พวกเขาคาดหวังเป็นจริงจะเกิดความขัดแย้งในสังคมไทยอย่างรุนแรง เมื่อนั้นวิกฤตก็จะตามมาเข้าทางพวกเขาวันนั้นจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ต้องการ โชคดี พวกเขาไม่สามารถไปสู่เป้าหมายได้ เพราะเอกสารที่เปิดออกมานั้นเป็นเพียงเอกสารการทูตปกติ ความหวังและความพยายามที่จะให้เนื้อหาในเอกสารนั้นมาสร้างปรากฏการณ์ให้เกิดขึ้นในสังคม จึงเป็นหมันไม่สามารถสู่เป้าหมายที่ต้องการได้ แต่ด้วยเวลาที่ว่ามาอยู่ข้างพวกเขา จากชัยชนะของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ทำให้ประกายแห่งความหวังของพวกเขายังมีอยู่ และหวังว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคก้าวไกลจะชนะถล่มทลายยิ่งกว่านี้อีก เพราะปัจจัยความล้มเหลวจากการบริหารประเทศของพรรคเพื่อไทย ที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่ข้างอนุรักษ์นิยม ที่จะบั่นทอนพลังของพรรคเพื่อไทยลงมา และจะหันไปสนับสนุนพรรคก้าวไกลเพิ่มขึ้น และแม้ว่าหากเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคก้าวไกลถึงชนะแต่ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะได้เสียงไม่ถึงครึ่งหนึ่ง แล้วไม่มีพรรคการเมืองไหนร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วย พวกเขาก็หวังว่าครั้งต่อไปก็จะยิ่งชนะเพิ่มขึ้นจนได้เสียงเกินครึ่งอยู่ดี พูดกันว่าพรรคก้าวไกลคือปีศาจแห่งความเปลี่ยนแปลงที่สังคมไทยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็ต้องยอมรับว่ามีความเป็นไปได้มาก เพราะยิ่งพรรคการเมืองฝ่ายที่ครองอำนาจรัฐไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ยังเล่นการเมืองแบบเก่า และยึดถือผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ก็ยิ่งเปลี่ยนศรัทธาของคนจำนวนมาก ให้หันไปคาดหวังกับพรรคก้าวไกลมากขึ้น ยิ่งการแสดงบทบาททางการเมืองของพรรคก้าวไกล ในฐานะฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้อย่างโดดเด่นด้วยแล้ว ก็ยิ่งจะเปลี่ยนใจคนในสังคมได้มาก แม้ว่าการบริหารบ้านเมืองจะต้องใช้ความรู้และประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญ แต่คนของพรรคก้าวไกลส่วนใหญ่แทบจะไม่มีประวัติการทำงานที่พิสูจน์ผลงานได้มาเลย นอกจากความรู้ที่เรียนมาในทางทฤษฎี แต่ถ้าฝ่ายที่ถืออำนาจรัฐสร้างความผิดหวังให้มาก คนหลายคนก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้พรรคก้าวไกลเข้ามาบริหารประเทศ อาจจะมีคนไม่น้อยที่หวาดกลัวว่าหากพรรคก้าวไกลสามารถเข้ามามีอำนาจรัฐได้ในวันใดวันหนึ่ง จะส่งผลกระทบต่อสถานะของสถาบันกษัตริย์ เพราะชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลสนับสนุนการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในปัจจุบัน แล้วเขียนมาตราใหม่ให้พระมหากษัตริย์ได้รับความคุ้มครองที่ลดลง และสำนักพระราชวังจะต้องไปฟ้องร้องดำเนินการเอาคดีเอาความเอง หากเข้าข่ายดูหมิ่นหมิ่นประมาทและอาฆาตมาตร้าย ซึ่งจะทำให้พระมหากษัตริย์กลายมาเป็นคู่กรณีกับประชาชนโดยตรง ก็มีคนไม่น้อยที่เห็นด้วยกับความคิดนี้ จากผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเห็นชัดว่าคนชั้นกลางในเขตเมืองส่วนใหญ่รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานคร ล้วนแล้วแต่เทใจให้พรรคก้าวไกลทั้งสิ้น ผลคะแนนไม่ได้บอกว่ามาจากเสียงของคนรุ่นใหม่เท่านั้น แต่คนรุ่นเก่าจำนวนไม่น้อยก็เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกล พวกเขาจึงมั่นใจว่าวันข้างหน้าจะเป็นชัยชนะของพรรคก้าวไกลที่จะมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคมไทยไปให้ไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน อำนาจเก่าที่หมายถึงโครงสร้างเดิมของสังคมและแนวคิดอนุรักษ์นิยมที่เคยเป็นเกราะคุ้มครองโครงสร้างและระบอบของรัฐ กำลังถูกท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความคิดที่ท้าทายจากคนรุ่นใหม่ แม้เราจะไม่เคยเห็นผลงานของพวกเขาว่าจะมีความรู้ความสามารถที่จะนำพาประเทศไปได้แค่ไหนแต่บทบาทในสภาในสถานะพรรคฝ่ายค้านก็ทำให้พวกเขาโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญอำนาจเก่าโครงสร้างแบบเก่าการแสวงหาประโยชน์จากอำนาจการเมืองของนักการเมืองรุ่นเก่ายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เห็นว่าสังคมยังมีความหวังที่จะนำพาสังคมไปในทางที่ดีได้ ไม่สามารถทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมได้ ไม่สามารถลดความเป็นอภิสิทธิชนและความไม่เท่าเทียมลงได้ สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเชื้อปุ๋ยให้พรรคก้าวไกลเติบโตขึ้น ก็ต้องจับตาดูว่าการผนึกกำลังกันระหว่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับระบอบทักษิณเพื่อตั้งรับกับพรรคก้าวไกลนั้นจะยืดเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงออกไปได้หรือว่าจะยิ่งเร่งรัดเวลาให้เร็วขึ้น เมื่อเราได้เห็นว่าระบอบทักษิณก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมในวันที่มีอำนาจ ยิ่งทำลายความหวังของสังคมและทำลายความเชื่อมั่นของระบบยุติธรรมลงเมื่อถึงวันนี้ทักษิณยังไม่ติดคุกจริงๆแม้แต่วันเดียว และทุกองค์กรและทุกโครงสร้างในสังคมยินยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ก็ยิ่งทำให้คนจำนวนมากหมดหวังกับระบอบที่เป็นอยู่และโหยหาเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า เราไม่รู้แหละว่าในวันที่พรรคก้าวไกลขึ้นมามีอำนาจพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่จะพ้นโทษทางการเมืองอีกไม่นานคนใดคนหนึ่งได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ประเทศชาติจะเป็นอย่างไร เขาอาจจะบริหารประเทศให้ดีขึ้นมาจากที่เป็นอยู่ในด้านบวกหรือเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในด้านลบ ความรู้ความสามารถจะตัดสินพวกเขา ถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีก็ดีไปแต่ถ้าทุกอย่างเลวร้ายวันเวลาก็ไม่อาจหวนคืนมาได้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความคิดในการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นเป้าหมายของพวกเขา ซึ่งสิ่งที่จะถามมาก็คือความขัดแย้งแตกแยกในสังคมไทยและความรุนแรงไม่ว่าสุดท้ายและฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะก็ตาม วันนี้ฝ่ายต่อต้านระบอบเก่าและต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยไม่ใช่สูญสิ้นพลังไป แต่พวกเรารอคอยชัยชนะ วันนี้นักวิชาการและปัญญาชน ที่เป็นฝ่ายปฏิกษัตริย์นิยมสามารถครอบงำความคิดของคนรุ่นใหม่และคืบคลานความคิดเข้าไปอยู่ในหัวใจของคนชั้นกลางมากขึ้น แนวร่วมของพวกเขามากขึ้น คนจำนวนมากผิดหวังกับการเมืองแบบเก่าและหันไปสมาทานความคิดกับพรรคก้าวไกลเพราะมองว่าพวกเขาเป็นคนรุ่นใหม่ถึงเวลาที่คนรุ่นใหม่จะเข้ามารับผิดชอบบ้านเมืองดีกว่าปล่อยให้คนรุ่นเก่ามีอำนาจเพราะไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นแม้การชุมนุมบนถนนจะเงียบหายไปแต่ก็ไม่ได้ทำให้เป้าหมายและอุดมการณ์ของคนเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป แต่พวกเขารอคอยโอกาสและชัยชนะที่จะมาถึงในเวลาอันไม่นาน และรอคอยเพื่อนร่วมอุดมการณ์ก่อเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาที่รุกเดินไปข้างหน้าไม่หยุดนิ่งตราบเท่าที่โลกยังไม่ล่มสลาย เชื่อว่า ฝ่ายอำนาจรัฐและอำนาจเก่าต่างก็รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้น แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าจะตั้งรับกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในอนาคตได้อย่างไร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ